วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ รู้สึกมันวันเวลานี่มันเร็วมากเลยหมุนเร็วมากเลยเดี๋ยววันจันทร์ปุ๊บเดี๋ยวก็มาถึงวันอาทิตย์อีกแล้ว นะครับ มันเวลานี้ไม่รอเลยนะแต่สิ่งสำคัญ ที่เราต้องคำนึงถึงตลอดคือเรื่องของสุขภาพเพราะอายุมากขึ้นเนี่ยสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะจะได้ ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะและในช่วงที่เราตากตำนะทำงานหรือแม้กระทั่งเรา มีความต้องการในการเปลี่ยนชีวิตประสบความสำเร็จแล้วหน้าที่การงานพออายุมากขึ้นสุขภาพจึงกลายเป็นสิ่งที่ สำคัญ ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็นะฮะมีตัว หลินจือเคเนี่ยฮะ ที่ดูแลสุขภาพมา ตลอดเลยฮะและช่วงนี้ก็มาใช้ตัวหลินจือเคซึ่งช่วยเรื่องของตัว อัลไซเมอร์นะครับป้องกันหรือแม้กระทั่งการอักเสบต่างๆการชะลอความชรานะ เราต้องให้รางวัลกับสุขภาพของเรา นะส่วนหนึ่งก็ทำให้เรามีความสุขนะครับ อย่าลืมนะครับ เลือก ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ วันละ4 เม็ด ให้รางวัลกับตัวเองนะฮะ ให้รางวัลกับ ตัวเองที่เราตากตำมานานนะดูแลสุขภาพนะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับ